สวัสดีค่ะ วิดีโอสอนทำแหวนค่ะ วิดีโอนี้จะมาทำแหวนโทนสีแดงเขียวนะคะ คริสตัลที่เห็นมันเป็นของชวาลอฟกี้นะคะ สีแดงๆตรงกลางนั้นก็คือขนาด หก มิลค่ะ สีเขียวด้านข้างเป็น สี่ มิลนะคะ แล้วก็สีทองเล็กๆ อันนั้นคือลูกปัด สอง มิลนะคะ เราจะใช้สีอะไรทำก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ลายนี้ยังสามารถตกแต่งทำเป็นต่างหูได้ด้วยนะคะ วิธีทำต่างหูเดี๋ยวจะมีลิงก์แปะไว้ใต้วิดีโอนี้ให้ค่ะ ซึ่งได้สอนทำไปแล้วนะคะ วิธีทำก็คือเหมือนกันเลยค่ะ ใช้คริสตัลขนาด หก มิลสีแดงค่ะ แปด เม็ดนะคะ และก็ สี่ มิล สิบสอง เม็ดค่ะ ลูกปัดญี่ปุ่น สอง มิลนะคะ เอ็นใช้เบอร์ ยี่สิบห้า สามสิบ ก็ได้นะคะ ให้เราตัดเอ็นมาหนึ่งเส้นสัก เก้าสิบ เซน เริ่มต้นเราจะร้อยลงมาก่อน สี่ เม็ดค่ะ เม็ดเล็กๆขนาด สอง มิลนะคะ ใส่ลงมา สี่ เม็ดแล้วก็สวน เม็ดบนสุดลงมาค่ะ ก็จะออกมาเป็นสีเรียงกันแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่เม็ดทั้งขวาและซ้ายนะคะ ทั้งสองข้างใส่ให้เหมือนกันนะ จากนั้นหยิบหนึ่งเม็ดเล็กสีทองค่ะ ร้อยไปกับเอ็นทั้งสองเส้นนะคะ ร้อยลงมาแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ใส่เม็ดทั้งขวาและซ้าย เม็ดสีแดงคือ หก มิลนะคะ ใส่ใหญ่เล็กใหญ่สลับกันค่ะ จากนั้นหยิบหนึ่งเม็ดสีทองมาค่ะ ร้อยไปกับเอ็นทั้งสองเส้นเลยนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปใส่เม็ดทั้งขวาและซ้ายค่ะ แล้วก็หยิบหนึ่งเม็ดสีทองมาค่ะ สวนค่ะ ตรงนี้เราจะสวนลงไปแบบนี้นะคะ ให้มันออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ใส่เม็ดทางซ้าย สามเม็ดค่ะ แล้วก็มัดเลยนะคะตรงนี้ มัดเสร็จแล้วให้เราหยิบเอ็นมาหนึ่งเส้นนะคะ ร้อยไปตามจุดสีแดงเลยค่ะ ห้าเม็ดนะคะ ร้อยสอดเอ็นข้ามไปห้าเม็ดนะ เม็ดที่หนึ่ง สอง ร้อยไปแล้วนะคะ สามค่ะ และก็สี่ ห้าค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ ร้อยสอดเอ็นข้ามไปสองเหมือนกันนะคะ ก็คือข้ามเม็ดใหญ่ไปหนึ่งและเม็ดเล็กไปหนึ่งนะคะ ตอนนี้เอ็นก็จะอยู่ในสองเม็ดเล็ก แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ใส่เม็ดทางขวานะ ใส่จำนวนเม็ดและไซส์เม็ดให้ตรงตามวิดีโอนะคะ แล้วก็ใช้เส้นทางขวาค่ะ ร้อยไปที่เม็ดเล็กสีทอง ให้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เส้นทางซ้ายเราก็ทำเหมือนกันนะคะ ใส่เม็ดลงมา แล้วใช้เส้นเดิมร้อยสอดเอ็นข้ามไปค่ะ เม็ดสีทองค่ะ ทั้งสองข้างคือวิธีทำทำเหมือนกันขึ้นมานะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ต่อไปค่ะ ใส่เม็ดทางขวา และก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไปตามจุดสีแดงเลยค่ะ ก็คือข้ามไปทั้งสี่เม็ดนะคะ เส้นทางซ้ายเราก็ทำเหมือนกันนะคะ ใส่เม็ดลงมาก่อน ใส่ให้เหมือนฝั่งขวาเลยนะ แล้วก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไปค่ะ ตามจุดสีแดงเลยนะคะ สี่เม็ดเหมือนกันนะคะ ร้อยสอดเอ็นข้ามมา จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้เอ็นทั้งสองเส้นจะอยู่ในเม็ดสีทองเล็กๆบนสุดนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นห่วงแหวนค่ะ ให้ใส่ขวาหนึ่งซ้ายสอง สวนเม็ดที่สองทางซ้ายลงมานะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ขวาหนึ่งเม็ดซ้ายสองเม็ดค่ะ และสวนเม็ดที่สองทางซ้าย ขึ้นห่วงแหวนมันจะเป็นลายเรียบๆนะคะ เป็นลายง่ายๆตรงนี้ ลายสี่สี่แบบนี้ขึ้นไปค่ะ ทำไม่ยากนะคะ เราก็จะร้อยแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้ได้ความยาวเท่ากับข้อนิ้วเรานะคะ ให้เราวัดข้อนิ้วเราก่อนนะ เมื่อได้ความยาวที่เราต้องการแล้ว ให้ใส่แค่ข้างละหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ ไปร้อยเชื่อมกับเม็ดฝั่งตรงข้ามค่ะ เม็ดสีทองเล็กๆเม็ดนี้นะคะ ใช้เส้นทางขวาร้อยเชื่อมขึ้นไปค่ะ จากนั้นให้เราจับมัดแน่นๆเลยนะคะตรงนี้ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เอ็นทั้งสองเส้นนี้ค่ะ ให้เราร้อยเก็บเอ็นก่อนนะ ร้อยซิกแซกไปตามลูกปัดเลยนะคะร้อยเก็บเอ็น การที่เราร้อยเก็บเอ็นขึ้นมาแบบนี้จะทำให้ลายแน่นและไม่หลุดง่ายนะคะ ร้อยขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วเราก็ตัดทิ้งไปค่ะทั้งสองเส้นทำเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะได้แล้วค่ะก็จะออกมาเป็นแหวนสวยๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือใช้ของ Swarovski มันก็เลยจะวาวมากเลยนะคะของจริงก็คือสวยมากนะคะ สวยเหมือนในรูปเลยค่ะไม่มีหลอกตาแน่นอนนะคะถ้าของ Swarovski เป็นลายง่ายๆนะคะทำไม่ยากค่ะ ลายนี้มีสอนทำเป็นต่างหูด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะมีลิงก์แปะไว้ใต้วิดีโอนี้ให้นะคะเผื่อว่าใครอยากจะ ดัดแปลงทำเป็นต่างหูนะคะ วิดีโอจบแล้วค่ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ